มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า เมื่อวานก็ไม่ได้ทำคลิปหรอกเนาะ ทำวันเว้นวันเนาะ วันนี้ก็ มาแซ่บๆกันจ้า เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะมืดไป นะจ๊ะ วันนี้ก็ มาแซ่บๆกันจ้า วันศุกร์วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์วันศุกร์เราก็ อาหารแซ่บๆวันศุกร์จ้า หนึ่งข้าวเหนียวนี่ มา หนึ่งข้าวเหนียวก็ต้องมีอะไรเนาะเพื่อนๆก็รู้อยู่เนาะ วันนี้วันศุกร์อีกแล้ววันเวลามันผ่านไวเหลือเกินเนาะเพื่อนๆ นี่ข้าวเหนียวจ้ะ มามา ข้าวเหนียวสวยๆ ไม่ค่อยได้ทานแต่ก็ เนี่ยสวยเชียวเนี่ย ไหม ร้อน โอ้โหก็อย่างนี้เลยเนี่ย มือจะสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยแก่ตัวมาจะสู้ ร้อน นานทานทีนึง เนาะ ว้าย มีกัน <coughs> อภัยโทษ สำลักเลย ควัน มีไอ้ กระด้งอยู่นะ ขี้เกียจเอาออกมาเอาเขียงเนี่ยเพราะมันก็ไม่ค่อยเยอะหรอกแค่นี้แหละนวดแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวมันกำลังสวยแล้ว เนี่ย วุด <laughs> ร้อน อวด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  อวดอวดอวด นี่ เอามือ ใส่น้ำแหละมันก็ได้อยู่ กล่องข้าวน้อยจ้ะ พอดีกล่องเห็นไหมไม่ทำเยอะแล้ว เสียดายข้าวเหนียวแพงแพงเพื่อนๆเชื่อไหม แพงกว่าข้าวเจ้าอีก ข้าวเหนียวแพงทำทีไรเหลือก็ทิ้ง ถ้าข้าวเหนียวเหลือ เราเอาไว้ทำอะไรได้เพื่อนๆ ตอบหน่อยนะ ว่า นี่ มีข้าวเหนียว ก็ต้องมี ส้มตำจ้ะ ก็ต้องมีตำบักหุ่ง ตำไปแล้วเนี่ย ก็ต้องตำบักหุ่งล้วนๆเลย แซ่บๆมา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  อาทิตย์ละครั้งวันศุกร์ นี่น่าทานนี่ ของแซ่บของแซ่บของที่ว่า ทานไม่รู้จักเบื่อ เอาให้หมด มะละกอลูกนึงนะซื้อมาได้ตำได้สองมื้อนี่ก็มื้อสุดท้ายเพื่อนๆ ต้องไปหาเอาใหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้พี่ตู่ เก็บอะไรแป๊บนึง วันนี้ก็วันศุกร์พรุ่งนี้ก็พักผ่อนกันอีกแล้วนี่ เป็นไงส้มตำจ้ะ มีข้าวเหนียวเราก็ต้องมีส้มตำ ปั๊บปะยา แล้วก็ มีหมูทานกับข้าวเหนียวนี่ ทำเองหมักเองทอดเองนักเลงพอมา แซ่บๆด้วยกัน นะจ๊ะ นี่ข้าวเหนียวเห็นไหม อันนี้ ครบเลย นี่ก็มีมะเขืออยู่นี่เอาไว้ เอ็มเอ หัวดำเลยเนี่ย นั่นไว้เนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันครึ่งลูกกินหมด ของเรา เตรียมไว้แล้ว กะหล่ำ ส้มตำก็ต้องมีผักแอม นะจ๊ะนะจ๊ะ นี้แหละ วันนี้มะละกอเยอะหน่อย สำเร็จแล้วจ้ะ นี่หมู ประดิษฐ์ประดอยให้มันสวยๆ ทานกับหมู นี่ข้าวเหนียว สวยไหม นี่ นะจ๊ะ ข้าวเหนียวส้มตำจ้ะ แล้วก็หมู หมูหมักทอดจ้ะ หวานหวานเค็มๆจ้ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้า แคบหมูมีแต่ไม่เอาวันนี้เพราะว่าเรามีหมูแล้ว นะจ๊ะ มาทานด้วยกันเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า อาหารวันศุกร์จ้ะ มา มีเท่าไหร่ก็ทานมันเท่านี้ ส้มตำนี่มันอร่อยอยู่แล้ว โอเคนะจ๊ะ ข้าวเหนียวส้มตำจ้ะหมูทอด ผักแอมแซ่บๆ คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยดูคลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ป้าไปหยาปอกปอก อกตำบะฮุง ตำส้มมะละกอ ไม่ออกรอเรือเลยมะละกอ พูดตลกตลกไปเนาะให้หัวเราะกันไป ภาษาไทยก็พูดยากเหลือเกิน เรามาอยู่นี่สามสิบเอ็ดปีแล้วเลยก็ลิ้นเลิ้นก็ โอเคจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้พี่ตู่ขอไปทาน ส้มตำก่อนนะจ๊ะ แซ่บๆ หมุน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  บายบาย